ตอนนี้รถไฟก็จะออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับไปรับผู้โดยสารน้องบีมแล้วนะครับเราไปกันเลยไปแล้วรถไฟไปหาน้องบีมแล้ว รถไฟกลับมาแล้วครับรถไฟกลับมาแล้วครับปูนปูน พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาไปกันเลย ฉันเสียใจจริงๆเลยบีมพาฉันมาทิ้งไว้ตรงนี้ รถไฟเสียใจมากๆเลยที่หัวรถจักรทิ้งไว้ ให้อยู่ตามลำพัง และแล้วหัวรถจักรก็กลับมารับตู้รถไฟทั้ง3ที่ทิ้งไว้ ตอนนี้หัวรถจักรก็กำลังจะมารับแล้วนะครับ ฉันดีใจมากๆเลยที่เจ้ากลับมารับข้า เราจะไปด้วยกันต่อไปนี้เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะหัวรถจักรก็พา ตู้สินค้าทั้ง3ตู้วิ่งไปด้วยกัน
ดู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 
สวัสดีค่ะ
ดูดูดู
น้องๆวันนี้แม่บีกับน้องบีมมาทำอะไรครับ
รีวิวรถไฟ
รีวิวรถไฟนี้น้องบีมไปซื้อมาจากเซเว่นนะครับของเล่นที่เซเว่นเราแกะออกมาดูสิ เอาฝาครอบออกโอ้โห
นี่ เป็นแม่เหล็กดูดกันได้นี่ไงก็เป็นแม่เหล็กไงลูกเนี่ยเห็นปะ แม่เหล็ก
เขาบอกเห็นแม่บีบอกว่าหัวขบวนเขาใส่ถ่านได้ด้วย
ใช่เนี่ย
ไม่รู้มีถ่านมาให้เราหรือเปล่า
ไม่มีให้ต้องซื้อมาใส่
อันนี้หัวรถจักรของเรานะครับอันนี้
หัวละ
รูปทรงก็เป็นแบบนี้นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรถโม่นะรถโม่ปูนนะนี่
ต่อไว้
ก็เป็นรถดำนี่เหมือนรถ10 ล้อนี่เป็นรถดำด้วย โอ้อันสุดท้าย เป็นรถเคนนี่รถเคนโอ้โห น้องบีมเขาชอบนะรถไฟอ่ะอันนี้ดูแล้วน้องบีมต่อเลยครับต่อกับขบวนไว้ให้เรียบร้อย ต่อ
เดี๋ยวแม่หาถ่านให้นะ
อ๋อ เฮ้ยสวยอ่ะ แจ๋วเลยอ่ะบีม นะวิ่งเร็ววิ่งบนโต๊ะวิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลมครับวิ่งเป็นวงกลม
เฮ้ย
ดิวิ่งต่อเลยลูก อย่าให้ตกอย่าให้ตกอย่าให้ตกเดี๋ยวพัง
ปูน ปูน
นะ วิ่งเป็นวงกลมเลยลูกนั่นแหละนั่นแหละ
ปู น
โอ้โหมีเสียงรถไฟด้วย
ชิ้นสามตู้
อ๋ออันนี้น้องบีมเขาจะบอกว่ารถไฟวิ่งมาแล้วก็ทิ้งไว้สามตู้แล้วก็เอาหัวรถจักรไปนี่ อย่าลืมกลับมารับ3ตู้ด้วยนะ
ฉันเอาไว้ของลูกอันนี้เอาแจกนี่เอาไป
เอามาดิ บีมปล่อย เอาทำไมรถไฟถอยหลังอ่ะ <laughs> เอาทำไมรถไฟวิ่งถอยหลังเดี๋ยวดูก่อนนะรถไฟวิ่งถอยหลังอ่ะนี่ไงรถไฟไปแล้วโอ้ยแรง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 รถไฟแรง เอาไปแล้วไปแล้ว ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวจะปล่อยรถไฟไปหาน้องบีมแล้วนะไปแล้วไฟไปแล้ว ตอนนี้รถไฟก็จะออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับไปรับผู้โดยสารน้องบีมแล้วนะครับเราไปกันเลยไปแล้วรถไฟไปหาน้องบีมแล้ว รถไฟกลับมาแล้วครับรถไฟกลับมาแล้วครับปูนปูน พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
ไป กลับมากลับมารถไฟกลับมาอย่าเบี้ยวเอามาแล้วรถไฟมาแล้วปูนปูนจิกจัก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 โอ้ยชนกล้องเลยรถไฟชนกล้อง
พร้อมแล้ว
ไป เอาเบี้ยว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 เอาไป รถไฟแรงจริงอะถึงใส่ถ่านไหมรถไฟแรง ไปแล้ว โอ้โหวิ่งไกลรถไฟวิ่งไกล นั่นไงหัวมาแล้วหัวรถจักรมาแล้วครับหัวรถจักรมาแล้ว โอ้ยอย่าชนกล้องชนกล้องรถไฟชนกล้องเลย โอ้รถไฟมาแล้วไฟมาแล้ว โอ้ชนกล้องเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ มาเลย ปล่อยเลย ฉันเสียใจจริงๆเลยบีมพาฉันมาทิ้งไว้ตรงนี้ รถไฟเสียใจมากๆเลยที่หัวรถจักรทิ้งไว้ ให้อยู่ตามลำพัง และแล้วหัวรถจักรก็กลับมารับตู้รถไฟทั้งสามที่ทิ้งไว้ ตอนนี้หัวรถจักรก็กำลังจะมารับแล้วนะครับ ฉันดีใจมากๆเลยที่เจ้ากลับมารับข้า เราจะไปด้วยกันต่อไปนี้เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะหัวรถจักรก็พา ตู้สินค้าทั้งสามตู้วิ่งไปด้วยกันไปเราจะไปด้วยกัน โอ้ฉันมีความสุขมากๆเลยฉันมีหัวรถจักรลากฉันไปเที่ยวแล้วต่อไปนี้ฉันจะไปไหนของฉันได้
ต่อไปไม่ทิ้งสามตู้แล้ว
ไม่ทิ้งสามตู้ไว้แล้วหัวรถจักรกลับมารับแล้ว
ต่อไปหัวรถจักรมารับแล้วอ่ะ ต่อไปไม่ทิ้งสามตู้แล้ว
ไม่ทิ้งสามตู้ไว้แล้วหัวรถจักรกลับมารับเราแล้ว
ต่อไปทิ้งสามตู้อีก
สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับน้องบีมบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.